5 ปีที่แสวงหา 5 ปีที่เฝ้ารอ 4 บ่อ 15 วัน 15 คืน เจาะแล้วเจาะอีก ยากแสนยาก ลำบากแสนลำบาก กว่าจะได้น้ำสมบัติใต้พิภพ ยากแสนยาก ลำบากแสนลำบาก กว่าจะได้น้ำสมบัติใต้พิภพ ให้พระภิกษุสามเณร และสาธุชนนับร้อยนับพัน นับหมื่นนับแสนได้ใช้
ที่แห้งแล้ง กลับกลายเป็นผืนป่าที่เขียวขจีร่มรื่นไปด้วยแมกไม้นานาพันธุ์ก็ต้องอาศัยความเสียสละของครูบาอาจารย์ของสาธุชนทุกท่านที่ร่วมกันจนกระทั่งสถานที่แห่งนี้ได้กลายเป็นวัดอย่างถูกต้องสมบูรณ์ หลังจากที่อาตมาได้มาดูแลบริหารอยู่ประมาณ 6 ปี มาตั้งแต่ปี 52 ลมทะเลพัดมา บ้านเกิดอยู่ชลบุรี
วัดกุสาวดีเป็นที่ธุรกันดาร สภาพพื้นที่เป็นหลังเต่ากระทะคว่ำหาน้ำยากสุดๆ มิถุนายนปี 53 จุดเริ่มต้นของการค้นหาสมบัติใต้พิภพ ได้จ้างช่างมาเจาะบ่อบาดาล เจาะชั้นดินชั้นหิน เจาะลงไปลึกสุดๆ 176 เมตร ปรากฏว่าไม่เจอน้ำ ทำอย่างไรดี ปี 54 หันหน้าไปพึ่งประปาหมู่บ้าน ลงทุนซื้อท่อต่อท่อ แต่ปรากฏว่าในวันเตรียมงานกฐิน ตกเย็นน้ำไม่ไหล เอาละสิ เจ้าวาดเครียดหลาย ต้องไปต่อท่อติดตั้งปั๊มต่อสายไฟ ดูดน้ำบ่อมาใช้ในวันทอดกฐิน ปล่อยให้เหตุการณ์เป็นลักษณะอย่างนี้ เห็นทีวัดพังแน่ๆ เพราะอะไร เพราะสาธุชนมานับร้อยนับพัน แต่แม้กระทั่งน้ำจะล้างก้นก็ยังไม่มี ปัญหาเรื่องขาดแคลนน้ำใช้ จึงเป็นที่หนักใจเป็นอย่างมาก โดยที่สุดต้องหันหน้ากลับไปเจาะบ่อบาดาลอีกครั้ง ด้วยความหนักใจ และด้วยความที่ไม่ย่อท้อ พยายามค้นหาศึกษาข้อมูล ปรึกษาจากทุกๆฝ่าย เรียกช่างเจาะบ่อที่แล้วชุดเล่านับ10ชุด แม้กระทั่งลงทุนจ้างนักธรณีวิทยา มาสำรวจหาแหล่งน้ำ แต่โดยที่สุดก็ไม่เป็นไปดังหวัง จนกระทั่งเดือนธันวาคม ปีพุทธศักราช 57 ได้ปรากฏเหตุการณ์อันน่าอัศจรรย์ในระหว่างทำการเจาะบ่อบาดาล โดยมีนิมิตความฝันมาปรากฏ จนกระทั่ง เป็นที่มาของการเจาะบ่อบาดาล
ใครขอเชิญชวนสาธุชนทุกท่านร่วมเป็นเจ้าภาพเจาะบ่อบาดาล ได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป หรือโอนเงินร่วมบุญ ผ่านธนาคารไทยพาณิชย์ ประเภทออมทรัพย์เลขที่บัญชี 674 22 77 66 8 ชื่อบัญชีวัดกุสาวดี